เกิดคำถามตลอด สี่ ปีที่ผ่านมาในการจัดกิจกรรมเดินธุดงค์ของวัดของพระวัดพระธรรมกายนะคะที่เรียกว่าธุดงค์ธรรมชัยค่ะคำถามเกิดขึ้นเพราะว่าเป็นการเดินพร้อมๆกันของพระสงฆ์นับพันรูปเดินไปตามพื้นที่ต่างๆโดยเฉพาะในตัวเมืองและไปพักค้างแรมตามสถานที่ต่างๆด้วยนะคะทำให้ขณะนี้กำลังเกิดข้อวิพากษ์วิจารณ์ว่าการเดินแบบนี้อาจจะสร้างผลกระทบสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนค่ะสำหรับปีนี้การจัดกิจกรรมวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบแปด แล้วนะคะพร้อมๆกับจุดหมายที่ต้องการจะเดินให้ครบ สี่ร้อยหกสิบ กิโลเมตรค่ะ ติดตามรายงานจากคุณวรลักษณ์อิสรางกูล ณ อยุธยาค่ะ
พระสงฆ์ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ รูปเดินธุดงค์ผ่านถนนเส้นหลักของกรุงเทพมหานครและอีก หก จังหวัด ตามกำหนดระยะเวลารวม สามสิบ วัน นำขบวนด้วยรถตำรวจ ผู้ที่เลื่อมใสศรัทธานั่งเรียงแถวรอเป็นแนวยาวพร้อมดอกดาวเรืองที่วัดเป็นฝ่ายจัดเตรียมเพื่อใช้โปรยเมื่อพระสงฆ์เดินผ่าน มีเจ้าหน้าที่วัดเดินถือย่ามรับปัจจัยของญาติโยม นี่เป็นกิจกรรมเดินธุดงค์ธรรมชัยปีล่าสุดที่วัดพระธรรมกายจับมือกับอีกหลายเครือข่ายจัดขึ้นและเริ่มเดินตั้งแต่ สอง มกราคมที่ผ่านมา การจัดกิจกรรมสะท้อนให้เห็นการเตรียมการล่วงหน้าอย่างเป็นระบบใช้บุคลากรจำนวนมากเพื่อรองรับการเดินทางและที่พักของสงฆ์นับพันรูป อาจไม่สอดคล้องกับหลักธุดงควัตร สิบสาม ข้อเช่นการระบุให้การธุดงค์พักในป่าหลีกเลี่ยงสถานที่ที่พลุกพล่านเช่นหมู่บ้านเพื่อไม่เป็นการเพิ่มกิเลส แต่ละวันกำหนดเดินทางของการเดินธุดงค์ธรรมชัยจะออกจากที่พักประมาณ เก้านาฬิกาและเข้าพักตามสถานที่ต่างๆที่ทางโครงการระบุว่ามีญาติโยมนิมนต์ไว้ล่วงหน้า นี่เป็นเหตุผลที่วัดพระธรรมกายอ้างว่าการจัดกิจกรรมนี้จำเป็นต้องให้พระเดินในเมืองแทนการเดินป่าเพื่อโปรดญาติโยม อย่างเส้นทางวันนี้ซึ่งเป็นวันที่ ยี่สิบแปด ของการเดินธุดงค์ธรรมชัยปีที่สี่ พระสงฆ์ออกจากมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพวิทยาเขตสะพานใหม่ ผ่านถนนพหลโยธิน สนามบินดอนเมือง สนามกีฬาทูปะเตมี มุ่งหน้าถนนรังสิตนครนายก ปลายทางมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพวิทยาเขตรังสิต รวมระยะทาง สิบเก้าจุดห้า กิโลเมตร แม้ภาพมุมสูงที่ทีมข่าวบันทึกไว้ระหว่างพระสงฆ์ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ รูปธุดงค์ผ่านย่านวงเวียนบางเขนถนนพหลโยธินเมื่อวานนี้ จะไม่พบว่าการเดินทางส่งผลกระทบกับการจราจรมากนัก แต่ก็เป็นเพียงหนึ่งในหลายจุดที่ทีมข่าวเข้าไปสังเกตการณ์ ขณะที่กระแสในสื่อสังคมออนไลน์พบว่ากิจกรรมนี้ถูกพูดถึงในด้านลบโดยเฉพาะการสร้างปัญหาการจราจรให้กับผู้สัญจรไปมาในหลายพื้นที่ที่เป็นเส้นทางของการเดินธุดงค์ธรรมชัย ตั้งแต่ปีแรกของการจัดกิจกรรมการเดินทางผ่านพื้นที่การจราจรหนาแน่นเช่นย่านเยาวราชพระสงฆ์เดินบนพื้นผิวการจราจรทำให้รถติดหลายพื้นที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างต่อเนื่อง แต่เป็นที่น่าสังเกตว่ากิจกรรมนี้ยังคงจัดอย่างต่อเนื่องมาถึงสี่ปี ขณะที่สำนักงานพระพุทธศาสนายอมรับว่าแม้จะได้รับข้อร้องเรียนจากประชาชนแต่จากการประสานงานกับทางวัดขอให้งดกิจกรรมก็ได้รับคำตอบว่ากิจกรรมดังกล่าวได้ประชาสัมพันธ์ล่วงหน้าไปแล้วทางออกของสำนักงานพระพุทธศาสนาขณะนี้จึงเป็นการขอความร่วมมือให้พระสงฆ์ใช้เวลาเดินให้เร็วขึ้นและงดโปรยดอกไม้เท่านั้น วรลักษณ์อิสรางกูล ณ อยุธยา ไทยพีบีเอส รายงาน
การเดินธุดงค์ธรรมชัยที่วัดพระธรรมกายตั้งชื่อในครั้งนี้ส่วนหนึ่งก็ระบุว่าเป็นไปตามความหมายของการเดินที่เรียกว่าธุดงควัตรนะคะแล้วในเชิงพระพุทธศาสนาตรงไปตามความหมายที่ว่านี้จริงหรือไม่ช่วงนี้ดิฉันจะกราบนมัสการสอบถามจากพระอาจารย์พระไพศาลวิสาโลเจ้าอาวาสวัดป่าสุขโตจังหวัดชัยภูมิค่ะกราบนมัสการค่ะพระคุณเจ้าคะ
ขอเจริญพรนะคุณนักษา
ตกลงแล้วความหมายของทางวัดพระธรรมกายที่ระบุว่าเดินธุดงค์ธรรมชัยเนี่ยคือธุดงควัตรเป็นอย่างนั้นจริงๆไหมคะ
คือธุดงค์เนี่ยมันก็คือข้อวัดหรือข้อปฏิบัตินะเพื่อเป็นอุบายในการ ลดละกิเลส หรือว่าเพื่อส่งเสริมความมักน้อยสันโดษนะ มันไม่ได้แปลว่าจะต้องเดินนะแต่ หมายความว่าธุดงค์เนี่ยเราสามารถจะปฏิบัติได้ในบ้านก็ได้ในวัดก็ได้ แต่ว่า ปกติแล้วเนี่ย หลายคนก็พบว่าการ บำเพ็ญข้อวัดธุดงค์เนี่ยซึ่งมีทั้งหมดสิบสามข้อเนี่ย จะเลือกข้อใดข้อหนึ่งก็ตามเนี่ย บางครั้งการทำที่วัดก็ไม่ค่อยสะดวก ก็เลยนิยมที่จะไปบำเพ็ญในป่า ก็เลยมีการเดิน เมื่อมีการเดินแล้วก็โดยถือธุดงควัตรก็เลยกลายเป็นการเดินธุดงค์ไป นะแต่ไม่แปลว่าธุดงค์เนี่ยมันจะต้องเป็นการ เดินเสมอไป แต่ว่าตามประเพณีไทยเนี่ย เราก็เห็นว่าเราก็มีธรรมเนียมว่านิยมที่จะไปหลีกเร้นในป่าเพื่อที่จะ ขัดเกลากิเลส และเมื่อจะขัดเกลาให้ได้ดีเนี่ยก็ถือว่า มาบำเพ็ญธุดงควัตร อย่างน้อยก็ข้อหนึ่งนะเช่นการบิณฑบาตเป็นวัดหรือว่าการฉันมื้อเดียวหรือฉันในบาตร อันนี้ก็ก็แล้วแต่นะ แต่ก็หมายความว่า การเดินธุดงค์เนี่ยตามประเพณีไทยเนี่ยก็จะ เป็นการขัดเกลาตัวเองด้วยการเดินไปสู่ป่าไปบำเพ็ญ กรรมฐานในป่าหลีกเลี่ยง การคลุกคลีกับผู้คน
ค่ะ
อันนี้คือธรรมเนียมที่ทำกันมา
พระอาจารย์คะแต่ว่าครั้งนี้มีข้อสังเกตอย่างมากนะคะกับการจัดกิจกรรมแบบนี้โดยเฉพาะเป็นการเดินจากหลายๆพื้นที่มาสู่พื้นที่เมืองครั้งนี้เดินกันถึงเจ็ดจังหวัดสำหรับเสียงสะท้อนต่างๆของผู้คนที่เป็นห่วงการเดินแบบนี้ทางผู้จัดควรจะต้องรับฟังยังไงคะ
คืออันที่จริงก็น่าจะพูดกันให้ชัดว่ามันไม่ใช่เป็นการธุดงค์หรือไม่ใช่เป็นการเดินธุดงค์ นะถ้าจะเป็นการบำเพ็ญศาสนกิจเพื่อตอบสนองศรัทธาญาติโยมก็ก็ว่ากันไปโดยใช้ชื่ออื่น นะแต่ถ้าเกิดว่าจะใช้คำว่าธุดงค์เนี่ย มันก็ควรจะเป็นการบำเพ็ญ ธรรม บำเพ็ญการ ศาสนกิจในลักษณะที่เป็นการขัดเกลากิเลส ไกลจากผู้คนไปบำเพ็ญสมณธรรมในป่า ไม่ได้มุ่งไปเพื่อตอบสนองศรัทธาญาติโยม ถ้ามุ่งตอบสนองศรัทธาญาติโยมนี่ก็ควรจะใช้ คำอื่นมากกว่าพอใช้คำว่าธุดงค์เนี่ย คนก็จะมีความเข้าใจว่าสิ่งที่เป็นอยู่เนี่ยสิ่งที่ทำอยู่เนี่ยมัน ไม่ตรงกับคำว่าธุดงค์หรือเดินธุดงค์ที่คนไทยเราเข้าใจกัน
แต่สำหรับทางผู้จัดงานก็ระบุว่าการจัดงานแบบนี้เพราะว่ามีญาติโยมนิมนต์พระให้เดินธุดงค์ไปตามจุดต่างๆและเป็นการตอบสนองศรัทธาของประชาชนอย่างนี้สำหรับผู้จัดเองก็ควรจะต้องปรับเปลี่ยนยังไงคะพระอาจารย์คะ
คือ คืออย่างที่สมาบอกนะคือว่าถ้าเป็นการ มุ่งตอบสนองศรัทธาญาติโยมเนี่ยมันก็ไม่ใช่เป็นวัตถุประสงค์การเดินธุดงค์การเดินธุดงค์วัตถุประสงค์คือการ ขัดเกลากิเลสมุ่งเป็น มุ่งการหลีกเล้นจากผู้คน ประการที่สองเนี่ยถ้าเกิดว่าจะมุ่งสนองศรัทธาญาติโยมอย่างที่ว่าเนี่ยก็ ก็ควรจะคำนึงถึงญาติโยมส่วนอื่นที่เขาไม่ได้เกี่ยวข้องว่าทำยังไงถึงจะไม่ให้เขาเดือดร้อน นะอันนี้อาตมาเชื่อเป็นเรื่องที่ทางวัดก็ควรจะตระหนัก แล้วก็จะได้ทำให้การ ทำกิจกรรมนี้เนี่ยเป็นที่ ยอมรับหรือว่าอนุโมทนาของ ผู้คนทุกฝ่าย ไม่ใช่เฉพาะ ผู้คนที่มุ่ง จะมาทำบุญกับทางพระที่มาจัดกิจกรรมนี้เท่านั้น แต่ควรจะให้คนทั่วไปได้อนุโมทนาด้วยซึ่งหมายความว่า ให้เขาได้รับผลกระทบน้อยที่สุด
ค่ะ ค่ะกราบนมัสการค่ะพระคุณเจ้าค่ะ
ขอเจริญพร
ค่ะกราบนมัสการพระอาจารย์พระไพศาลวิสาโลนะคะเจ้าอาวาสวัดป่าสุขโตกับการให้สัมภาษณ์กับไทยพีบีเอสกรณีการเดินธุดงค์ธรรมชัยของพระวัดพระธรรมกายค่ะ